นะครับดู
တိတ် တိတ်ချောတိတ် လာဆို
มุมมองผมนี่สุดยอดนะครับ
<laughs>
นี่ครับ
ငါလို့ကလား
แล้วก็มุมนี้ครับอ้าว แปลกๆ มุมปลาเค็มครับ
ตามมา
ก็น่าจะใกล้เสร็จครับเรียบร้อยครับนี่ครับ
ตามมาတလုံးနေ ရမင်းနိုင်မလား
กินให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อืม ไม่เค็มเท่าไหร่ อร่อย อร่อยไม่เค็มเท่าไหร่ อืม ถ้าเกิดว่ากินกับ นี่กำลังดีอะพูดถึงอะกินกับข้าวต้มนะจะกำลังดีมาก
နော်ဒုက္ခပါဥမောင်ကြီး ဒုက္ခ လား
ก็ กลับมาดูน้องคนนี้ต่อนะเสร็จหรือยังอนุนไหมยังอนุนไหมยัง
โอเค လာလာ
ได้แล้วเหรออ่าครับก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วครับ